สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง หินธาตุกายสิทธิ์ คตหน้าพญาครุฑ พญาครุฑคือพญานกกึ่งเทพ มีวิมานทิพย์อยู่ที่เชิงเขาไกรลาศเรียกว่าวิมานฉิมพี มีพละกำลังมหาศาลแข็งแรงบินได้รวดเร็ว อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ที่เชื่อมต่อแดนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นผู้ทรงฤทธิ์อำนาจมากด้วยอำนาจบารมีเทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้า พญาครุฑได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเวหามีตบะอำนาจแรงกล้า เป็นสัญลักษณ์ ตราประจำแผ่นดินของไทยเรามาแต่โบราณเล่ากันว่าต้นไม้ใหญ่ในป่าต้นใดก็ตาม ที่มีอาถรรพ์และเฮี้ยนมากขนาดไหน หากถูกตราประจำแผ่นดินรูปพญาครุฑประทับลงต้นไม้นั้น จะสยบอาถรรพ์และความเฮี้ยนได้ลงในทันที โดยไม่อาจต้านต่อพลังลี้ลับแห่งพญาครุฑนั้นได้ อันหินธาตุกายสิทธิ์คตหน้าพญาครุฑนั้นเกิดได้ยากมากๆเพราะปกติจะพบได้ในป่าหิมพานต์เท่านั้น คตหน้าพญาครุฑจะมีสามขนาดคือขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ โดยเฉพาะขนาดใหญ่ โอกาสได้พบเจอยิ่งยากมากๆแต่ครั้งนี้ท่านพญาครุฑขนาดใหญ่เท่าภูเขาท่านต้องการสร้างบารมีในโลกมนุษย์ ท่านจึงพิสดารกายหรือแยกร่างเพื่อมาบำเพ็ญเพียรในโลกมนุษย์ ในรูปของธาตุกายสิทธิ์คือ คือเป็นรูป หน้าของท่านพญาครุฑ กายท่านมีสีดำมีอิทธิฤทธิ์รองจากกายสีทอง มีพลังสูงส่งมาก และหน้าของท่านเป็นวรรณะสีดำ สำเร็จด้วยธาตุกายสิทธิ์ สำเร็จฉับพลัน จากการรวมตัวของโลกธาตุซึ่งประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุและวิญญาณธาตุ มารวมกับธรรมชาติเกิดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีอานุภาพ และพลังในตัวสูงมีกายทิพย์และเรือนทิพย์อยู่ภายในมีบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลผู้รักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขและมั่งมีสีสุขตลอดไป เป็นพลังธรรมชาติล้วนๆ ท่านสามารถช่วยเหลือผู้ใดก็ได้ ที่ได้ครอบครองธาตุกายสิทธิ์ของท่าน ท่านช่วยได้ทุกเรื่องแล้วแต่จะอธิษฐาน อันหน้าคตพญาครุฑนี้จัดว่าเป็นจักรพรรดิแห่งคต เมื่อเทียบพุทธคุณแล้ว เทียบเท่าหรือมากกว่าเหล็กไหลน้ำหนึ่งในทีเดียว อานุภาพมหาวิเศษครอบจักรวาลเป็นแก้วสารพัดนึกใช้ได้ทุกอย่างทุกประการดังใจปรารถนาเป็นตบะมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ ล้างอาถรรพ์คุณไสยทั้งปวง ภูตผีขยาดกลัวนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิต ปกป้องคุ้มครองกันภัยคงกระพันชาตรีเป็นมหาอุดเป็นมหาเมตตามหาเสน่ห์มหาโชคมหาลาภแล้วแต่จะอธิษฐาน คาถาหัวใจพญาครุฑ ท่องว่า อุกะกานังแล้วอธิษฐานตามใจปรารถนา และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ